สองพ่อลูกตระกูลฮุนโดนหนุ่มเขมรด่ายับว่าเป็นพวกที่ทำให้เขมรเป็นคนขอทานเป็นคนเร่ร่อนคนเหล่านี้ไม่สมควรอยู่ในเขมร
អឺ คลิปនេះផ្ញើអាទៅអាពីរនាក់ឪកូនពួកឯងឈប់ទ្រឹស្ដីទៅឯងចុះអនុវត្តផ្ទាល់តាមច្រកតាមព្រំដែនណាវាល្អព្រៃបាច់អង្គុយសូត្រនៅលើតាលើកៅអីទេអាអញជ្រេញចុយម្នាយអាពីរនាក់ឪកូនឯងនេះមែនអញជ្រេញមែនណាអាសែនេះអាខ្នែតនេះអេសខេនេះគ្នាវើយបាច់ឈប់អនុវត្តអាទ្រឹស្ដីតាម Facebook នោះបាច់ទេបើអញធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីបើអញអនុវត្តមិនបានអញមិនបាច់ធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីមែនអញនិយាយមែន។
โอ้โหนะครับแน่นอนครับคนเขมรเองก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับการกระทำของฮุนเซนนี่ครับคือชาวบ้านเนี่ยก็เป็นเหมือนคนขอทานคนเร่ร่อนและปัจจุบันนี้เขาก็เช่นกันเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับผลกระทบเหมือนชาวบ้านคนทั่วไปพ่อแม่ก็ต้องไปอยู่เขาเรียกว่าพื้นที่ที่จัดสรรจัดสรรให้ครับนะเป็นกระต๊อบนะครับแล้วก็เป็นไอ้กงเป็นผ้าใบอะครับนะก็แล้วก็เข้าไปมุดอยู่ในรูอยู่ในนอนอยู่ตรงนั้นนะครับคือเหมือนคนขอทานอะนะครับเขาก็เลยออกมาอธิบายออกมาอัดอั้นออกมาด่านะครับว่าฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยสองพ่อลูกเนี่ยมันคืออะไรนะครับทำเพื่ออะไรทำไมประชาชนถึงทรมานนะครับบ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยนะที่เขมรเคยอยู่เนี่ยฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตก็เอาคืนมาไม่ได้นะครับเพราะพื้นที่ตรงนั้นประเทศไทยยึดได้ถาวรแล้วบ้านเรือนก็ไม่เหลือแล้ววันนี้นะครับหนุ่มเขมรคนนี้ก็เลยออกมาด่าออกมาประณามนะครับซึ่งถ้าจะอยากได้บ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยที่จะเป็นไปที่จะเขมรจะมาเอาคืนนะนะเพราะว่าตรงนั้นก็คือสถาปนาเป็นประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับคือเขมรเนี่ยตอนนี้หลายคนก็ใจกล้ามากขึ้นนะครับที่จะออกมาประณามนะครับกับความชั่วของฮุนเซนนะที่ทำให้คนเขมรเองเนี่ยไม่มีที่ซุกหัวนอนนะครับไม่มีบ้านอยู่เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้นะครับหลายคนก็อดทนอดกลั้นมานานแล้วนะถ้าจะอดทนอดกลั้นอีกต่อไปก็คือมันก็คงจะไม่เป็นผลดีเพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยเอาความกล้าของเขานะออกมาพูดว่าคือพื้นที่ตรงศูนย์อพยพอ่ะมันก็มีพ่อแม่เขาด้วยนะครับมีลูกเมียเขาด้วยซึ่งพื้นที่ตรงนั้นน่ะนะครับมันไม่ใช่พื้นที่ให้คนอยู่นะครับมันเหมือนสุนัขข้างทางยังดีกว่านั้นน่ะนะครับ ก็เหมือนว่าการอยู่แบบเขมรเนี่ยศูนย์อพยพที่เขาจัดให้เนี่ยนะมันไม่ใช่เหมือนศูนย์อพยพอะนะครับ แล้วก็หมู่บ้านที่จัดสรรให้นะครับ ก็ไม่มีไฟฟ้านะครับ เหมือนกระต๊อบเหมือนเล้าไก่ที่เขาทำให้ บ้านที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยสร้างบางคนสร้างเป็นล้านสองล้านสามล้านก็มี แต่พอฮุนเซนนะครับ หาให้กลับเป็นเหมือนเล้าไก่นะครับไฟฟ้าไม่มีใช้น้ำไม่มี แล้วจะไปอยู่แล้วจะเอาชีวิตรอดยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยการตั้งคำถามตรงนี้นะครับ หลายคนไม่ใช่แค่หนุ่มคนนี้คนเดียวครับ คนเขมร คนเขมรหลายคนมากๆที่ออกมาประณามถึงแนวคิดของฮุนเซนนะครับว่าทำเพื่ออะไรนะครับทำเพื่ออะไร หนุ่มเขมรคนนี้จึงว่าทำเพื่ออะไร เพราะว่าสู้ไปยังไงก็แพ้นะครับ แพ้ไทยแล้วนะครับ ตอนนี้คือเสียบ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้ว บ้านเปยจานนะครับ แต่ถ้ามีรอบสามบอจันเชื่อว่ามันคงไปถึงเสียมเรียบนะครับ แล้วก็หนุ่มเขมรคนนี้ก็ออกมาอัดอั้นตันใจออกมาระบายนะครับนะสมเด็จฮุนเซนแล้วก็สมเด็จฮุนมาเน็ตนะเขาจะเรียกสมเด็จ ซึ่งปกติเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันใดๆก็ตาม ไม่ได้เกี่ยวนะแต่ทำไมถึงเขาเรียกแบบนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าใครไม่เรียกก็อาจจะโดนสอบสวนนะอาจจะโดนลงโทษนะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามนะครับ เป็นกฎเกณฑ์แบบตายตัวไปเลย สิ่งที่ได้รับนะครับ สิ่งที่ได้เห็นเนี่ย มันก็ควรที่จะไม่ใช่แบบนี้นะครับนะ คือเขมรเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะลงเอยด้วยแบบนี้ เพราะว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยก็คือประกาศอย่างชัดเจนว่าพื้นที่ตรงไหนที่เป็นของเรา เราก็จะยึดมานะครับ เราก็จะทวงคืนมา แต่ในการปฏิบัติจริงๆ กลับไม่สามารถที่จะยึดมาได้เลย กลับไม่สามารถที่จะปฏิบัติเหมือนคำพูดได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนเขมรเองเขาเห็นเขาก็ไม่พออกไม่พอใจนะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะเกิดขึ้นจริงไหมกับรัฐบาลชุดนี้นะซึ่งชุดไหนๆก็แล้วแต่มันก็ตระกูลฮุนนี่แหละครับนะถ้าหมดยุคฮุนมาเน็ตก็อาจจะรุ่นลูกนะครับ เพราะว่าสืบเหมือนบัลลังก์นะครับเขาเขาทำทำแบบนี้มานานแล้ว เพราะฉะนั้นในการครองครองฮุนเขมรเนี่ยก็เหมือนประเทศฮุนเซนนั่นแหละนะครับ ไม่ใช่ว่าประเทศของประชาชนหรอกนะครับ ก็เหมือนประเทศของเขมรอยากไล่ใครก็ไปก็ได้นะครับ อยากให้ใครอยู่ก็ได้ มันมันคือเป็นบรรทัดฐานที่ทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่าการปฏิบัติหน้าที่นะครับของเขมรเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากสปปลาว ทั้งที่เขมรเนี่ยมันไม่ได้ปกครองแบบเดียวกันนะ ปกครองแบบ ประชาธิปไตยนะครับ แต่ในการเชิงปฏิบัติต่างๆ ไม่ใช่นะครับนะ แบบนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วครับนะ เพราะว่ามันเขาเรียกพูดอะไรไม่ได้เลยนะครับ พูดก็โดนจับ พูดก็โดนจับเข้าคุกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีใดก็แล้วแต่ที่ที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ย มันจะพูดตามตรงว่าคนที่เดือดร้อนที่สุดนะครับ นั่นก็คือประชาชนนะ ประชาชนเนี่ยครับทั่วไปแล้วเนี่ยจะเขาเรียกว่าไม่เป็นผลดีนะครับ แล้วก็พูดอะไรไม่ได้เนี่ย แบบนี้คือเขาเรียกประชาธิปไตยเหรอครับนะ มันก็จะถามว่าประชาธิปไตยแบบไหนครับ ถึงไม่สามารถพูดออกเสียงได้ คือเป็นการตั้งมโนขึ้นมานะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยในบริเวณล้อมรอบประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะพูดได้ทุกอย่าง ยกเว้นนะครับสถาบันนะครับ แต่ว่าเรื่องนายกรัฐมนตรีนะครับ นักการเมืองใดๆก็แล้วแต่สามารถด่าได้ สามารถพูดได้ เพราะคุณทำไม่โปร่งใส นี่คือประเทศไทย แต่ส่วนว่าประเทศลาวกับเขมรเนี่ยสามารถพูดได้ไหม ก็ไม่สามารถพูดได้ แต่หนุ่มเขมรคนนี้เขาก็ใจกล้านะ เขาก็ออกมาพูดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่า อันนั้นก็จะอีกเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่ซึ่งที่บยอดได้ได้ดูแล้วเนี่ย จากพฤติกรรมเนี่ยนะครับ มันก็คงจะเป็นไปได้ยากมากๆครับ ที่จะสามารถทำให้เขมรเนี่ยนะได้พื้นแผนพื้นที่นะครับที่เคยอยู่นะคืนมา แต่ว่าพื้นที่นั้นก็ก็ชัดเจนแล้วมันเป็นของไทยนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เขมรเองเนี่ยมโนขึ้นมาว่าจุดนั้นน่ะเป็นของเขมร อันนั้นก็แล้วแต่นะครับนะ สวัสดีครับ